ถึงเป็นแค่แรงงานของนาย แต่ผมคือหัวใจของบ้าน ค่าแรงหลักร้อยต่อวัน แต่มันคือความฝันของครอบครัว ผมยอมทนเจ็บช้ำกับคำด่า เพื่อกลับบ้านนาไปเจอกับรอยยิ้มหัว เพราะรอยยิ้มของคนในครอบครัว คือค่าตัวที่แพงที่สุด
แรกอะไรนี่นะหายากหายาก
เจ็บแห้งคัก ใจคนถูกยาม มันเครียดแห้งคัก แต่คิดพ้อหน้าคนที่เฮาฮัก ผมก็ต้องระวังคำพูด
แต่กล้วยแล้วแต่กล้วยเสีย แต่กล้วยข้างหน้ากันนะ
คอไก่นะไม่ใช่คอควายนะ
เว้ย เว้ย
โอกาสมาเยอะนะดูแลดูแลนะ
มาบ่อยแล้วเนี่ย
ดูแลดูแล
รักกันจริงอย่างเงี้ย
มาง่ายๆนะกาแฟแก้วนี้นะ ได้มาด้วยใจที่เรียกว่า ใจถึงใจนะ
มิตรภาพไร้พรมแดนนะ
ตัวต้นนะ
อยากพูดเหมือนอยากจะไปอยู่กับพี่น้อยยังไง
โอ้ อันนี้พอ
พี่น้อยเขาคัดคนนะ
เออ
ไม่ใช่ว่าจะเอาทุกคนนะ คัดนิดนึง
โอ้ให้ก็ไม่เอาใช่ไหม
ของดีๆทั้งนั้นน่ะ
ของดีของดี อยู่โปรเซสมาแล้ว20 ปี 30 วันนะ
แต่พี่ดอนนี่อย่านะ อย่ามาเอาไว้นะพี่ดอน
โอ้
เพราะเอาไว้แล้วจะเป็นภาระ
เป็นโอเปอเรเตอร์คู่บารมีของเสเขานะฮะ
บ้านไผนั่น
มาแล้วบ้านนาของเรา บ้านนา ที่เรารัก สิงหาจะมาใหม่ บ้านของเรา
เนี่ยเราคิดว่ามัน
คนเมานคร กับบ้านนาสุขสำราญเบิกบานปานได้เที่ยว วันนี้ได้เวลาเดินทางกลับแล้ว บ่าย 3 โมงกับ 9 นาทีแล้ว เดือนหน้าสิงหา เราจะมาใหม่ บ้านนาของเรา สุขของเราที่บ้านของเรา โนนหมอกนคร บ่าย 3 โมงพอดี บรรยากาศที่บ้านกลางนา ต้นข้าวก็กำลังเขียว เมฆฝนครึ้มๆ ลงเม็ดบางๆ สุขของเฮาอยู่บ้านของเฮา ก่อนเดินทางกลับศรีราชา บ่าย 3 โมงพอดี บรรยากาศเข้าฝน เข้าฝน ตอนบ่าย 3 โมง ก่อนเดินทางกลับศรีราชา ต้นข้าวเดือนกรกฎา วันที่ 22 ประมาณนี้ เดือนหน้าสิงหาก็จะเปลี่ยนไปเป็นอีก ความสูงของต้นข้าวก็จะสูงขึ้นอีก ลมพัดโชย บรรยากาศฝนก็จะมาแล้ว สุขของเฮาอยู่บ้านของเฮา ก่อนเดินทางกลับศรีราชา บ่าย 3 โมง บ่าย 3 โมงกับ 9 นาทีแล้วมาลูกหลาน ทุกคนในเวลาเดินทางกลับศรีราชาแล้ว สุขของเราที่บ้านของเรา กับ โครงการกลับบ้านเดือนละหน เพื่อให้บ้านนาของเรา มีชีวิตชีวา กลับบ้านนา เบิกบานเหมือนได้เที่ยว มาเยี่ยมบ้านกับปู่กับย่าพร้อมกับปู่กับย่า ตอนกลับก็ ตาทวดก็ให้พรให้ตังค์ด้วยให้ตังค์ด้วยโอ้ อุ่นไปเฮ้ยอบอุ่นเถอะเนาะ ย่าน้อย บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอ้ยมาเจอได้ดาบเลยงวดนี้ บ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบายเจอกันใหม่เดือนหน้าเจอกันใหม่เดือนหน้า
คนนี้